โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำเมนูชีสทอดนะทุกคน และนี่ก็คือชีสของเรานะทุกคน เราจะปั้นชีสทอดให้เป็นรูปทรงนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราปั้นเป็นรูปทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องเอาไปคลุกกับน่าจะแป้งนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เรามีแป้งเรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็จะมาคลุกกับแป้ง เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคลุกกับไข่ <laughs> นวลไข่แดงมันต้องแตกให้เป็นแบบนี้ก่อน นี่ทุกคน ได้ไปแล้ว ต่อไปเราก็ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราชุบไข่เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะคลุกเกล็ดขนมปัง นี่นะทุกคน เกล็ดขนมปัง
ก็ตรงนี้นะ น้ำมันหมดแล้ว
โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาคลุกรอบที่สองนะทุกคน เพราะรอบแรกเนี่ยมันไม่ติดนะทุกคน โอเค ตอนนี้ใกล้ทอดแล้วนะทุกคน โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอาลงไปเลยนะทุกคน
ค่อยๆ หย่อน
โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราทอดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค นี่ทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลองดูตอนหั่นนะ โอเคทุกคน นี่นะทุกคน คือตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลองหั่นดูนะทุกคน โอ้ นี่นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเสร็จแล้วนะ ดูตัวนี้ ว้าว อร่อยแน่นอน โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาคลิปไปก่อนนะ บ๊ายบาย